คุณรู้ไหมว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ อาจเป็นคนที่คุณเห็นในกระจกทุกเช้า ไม่ได้หมายถึงผู้ก่อวินาศกรรมภายนอก ฉันกำลังพูดถึงตัวคุณเอง จากเวอร์ชั่นเก่าของคุณที่คุณยังคงปกป้อง มันไร้สาระ ฉันรู้ คุณต้องการที่จะพัฒนา แต่ในขณะเดียวกันก็ปกป้องทุกสิ่งที่ทำให้คุณหยุดนิ่ง ติดอยู่กับข้อแก้ตัว กิจวัตรที่คาดเดาได้ และความรู้สึกปลอดภัยจอมปลอม แต่ถ้าฉันบอกคุณว่า วิธีเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณคือการฆ่าตัวตนเก่าของคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงยังอยู่ในที่เดิม แม้ว่าคุณจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไร ทำไม แม้จะมีความรู้มากมาย แรงบันดาลใจมากมาย แผนการมากมาย คุณยังคงทำพฤติกรรมเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ ไม่ใช่เพราะขาดเวลา เป็นเพราะในระดับหนึ่ง คุณยังคงเชื่อว่าการเป็นเหมือนเดิมนั้นปลอดภัยกว่า การเสี่ยงกับความเจ็บปวดจากการเปลี่ยนแปลง นี่คือความจริงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน มันยากที่จะยอมรับ แต่คุณอยู่ที่คุณอยู่ เพราะคุณเลือกที่จะอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และฉันไม่ได้พูดแบบนั้นเพื่อวิจารณ์คุณ แต่เพื่อปลดปล่อยคุณ เพราะถ้ามันเป็นการเลือก แม้ว่าจะปลอมตัวมา คุณก็เลือกที่จะแตกต่างได้ มันง่ายที่จะชี้ไปที่ภายนอก เศรษฐกิจ การเลี้ยงดู โชคไม่ดี ความสัมพันธ์ แต่ไม่มีสิ่งใดมีอำนาจที่จะรั้งคุณไว้ได้ หากคุณไม่ยึดติดกับสิ่งนั้นเป็นข้อแก้ตัว คนส่วนใหญ่มักซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเก่าๆ ฉันไม่เคยเก่งเรื่องนี้ ฉันเป็นแบบนี้มาตลอด ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่เมื่อเวลาผ่านไป กลับกลายเป็นความสบาย และความสบาย เพื่อนของฉัน มันทรยศ เขาไม่ได้มาตะโกน เขาพูดกระซิบ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตอนนี้ พรุ่งนี้คุณจะเริ่ม อย่างน้อยคุณก็พยายามแล้ว แต่ในขณะที่คุณพยายาม เวลาก็ผ่านไป และวันหนึ่งคุณตระหนักว่าคุณกำลังใช้ชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลางๆ มันเป็นแบบนั้นกับฉัน เป็นเวลาหลายปีที่ฉันอยากจะเขียนหนังสือที่สมบูรณ์แบบเกี่ยวกับความสำเร็จ หนังสือที่จะเปิดเผยความลับที่ฉันค้นพบในการสนทนากับคนอย่างแอนดรูว์ คาร์เนกี แต่ฉันก็ใช้เวลานาน ฉันทำลายตัวเอง ฉันมีส่วนร่วมในโครงการอื่น ๆ ทำให้ตัวเองเสียสมาธิ ความจริงก็คือฉันกลัว กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ กลัวว่าแม้จะให้ทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่เพียงพอ กลัวที่จะล้มเหลวในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน และเมื่อฉันรู้ตัว ปีก็ผ่านไป ปีที่หล่อเลี้ยงตัวตนเก่าของฉัน ที่แสร้งทำเป็นว่ายุ่ง แต่จริง ๆ แล้วกำลังหนี มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันเผชิญหน้ากับตัวเองด้วยความซื่อสัตย์อย่างโหดร้าย โดยไม่มีข้อแก้ตัว ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีหน้ากาก ฉันถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่ทำตามเป้าหมายของตัวเอง และคำตอบก็ทำลายฉัน ฉันกลัว กลัวความไม่สบาย และความกลัวนั้นทำให้ฉันเสียภารกิจของฉันไป นั่นคือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องการที่จะพัฒนา ต้องการผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ไม่เต็มใจที่จะจ่ายราคา ความไม่สบายใจที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง และไม่จำเป็นต้องเป็นการเผชิญหน้าที่รุนแรง เพียงแค่มองไปที่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันของคุณ คุณบอกต้องการวินัยมากขึ้น แต่กดปุ่มเลื่อน คุณบอกต้องการสมาธิมากขึ้น แต่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลื่อนหน้าจอมือถือ คุณบอกต้องการเงินมากขึ้น แต่ยังคงหลีกเลี่ยงการเรียนรู้เรื่องการเงิน การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อทำซ้ำทุกวัน คืออิฐที่สร้างคุกที่มองไม่เห็นที่คุณอาศัยอยู่ และบางทีคุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่คุณกำลังทำลายตัวเอง เพราะลึกๆ แล้วคุณไม่เชื่อว่าคุณสมควรได้รับมากกว่าที่คุณมีตอนนี้ นั่นคือจุดที่อันตรายที่สุด เมื่อข้อจำกัดกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน เมื่อคุณพูดว่า ฉันเป็นแบบนี้ ราวกับเป็นประโยคที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่นั่นเป็นเรื่องโกหก คุณไม่ใช่ข้อผิดพลาดของคุณ คุณไม่ใช่อดีต คุณคือสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำกับพวกมันตอนนี้ และวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันเรื่องนี้ การวิจัยทางประสาทวิทยาแสดงให้เห็นว่า สมองสามารถปรับเปลี่ยนได้ ยืดหยุ่นได้ และเปลี่ยนแปลงได้ นิสัยใหม่แต่ละอย่าง ทางเลือกใหม่แต่ละอย่าง ความคิดใหม่แต่ละอย่าง สร้างการเชื่อมต่อใหม่ นั่นหมายความว่า คุณสามารถสร้างโปรแกรมจิตใหม่ของคุณได้ แต่ไม่ใช่ด้วยความปรารถนา ด้วยการกระทำ และไม่ใช่การกระทำใด ๆ แต่เป็นการกระทำที่ทำลายความ
ไปเปิดโปงมันและฉีกทิ้ง ใช่ ฉีกกระดาษทิ้ง รู้สึกว่าเมื่อคุณทำลายคำเหล่านั้น คุณกำลังตัดขาดจากคำโกหกที่คุณสร้างขึ้นตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่เชิงสัญลักษณ์ มันคือท่าทางที่แสดงถึงจุดเริ่มต้นของตัวตนใหม่ เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับตัวตนเก่าอย่างชัดเจน และด้วยความดูถูกเท่านั้น ตัวตนใหม่จึงจะเริ่มถือกำเนิดขึ้น คุณไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณต้องการ คุณเปลี่ยนเมื่อมันกลายเป็นเรื่องทนไม่ได้ที่จะเป็นอย่างที่คุณเคยเป็น และการตัดสินใจนั้น การแตกหักนั้น มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำได้ ไม่มีใครจะมาช่วยคุณจากสิ่งนี้ได้ และข่าวดีก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีใคร คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการแล้ว สติ ความตั้งใจ และอำนาจในการตัดสินใจ ตอนนี้คำถามที่ยังคงอยู่คือ คุณจะยังคงหล่อเลี้ยงตัวตนเก่าของคุณต่อไปหรือไม่ หรือในที่สุด คุณก็จะกลายเป็นคนที่คุณเกิดมาเป็น สิ่งที่จิตใจของมนุษย์สามารถจินตนาการและเชื่อได้ ก็สามารถบรรลุผลได้ แต่ก่อนอื่นมันต้องหยุดเชื่อเรื่องโกหกที่ว่ามันสายเกินไป คุณรู้ไหมว่าอะไรที่อันตรายกว่าความล้มเหลว ความสะดวกสบาย และสิ่งที่โหดร้ายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ มันไม่เจ็บ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในทันที มันปรากฏเป็นลมพัดเบาๆ เหมือนความรู้สึกปลอดภัย ความคุ้นเคย ความรู้สึกว่าทุกอย่างโอเค แต่ลมพัดนี้เมื่อเวลาผ่านไปจะกลายเป็นหมอก และหมอกนี้จะเริ่มพาคุณออกจากความฝัน พรสวรรค์ สิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ความสะดวกสบายไม่ได้เตือนคุณว่ามันกำลังฆ่าคุณ เขาไม่ตะโกน เขาพูดกระซิบ เขาโน้มน้าวให้คุณว่าไม่มีปัญหาที่จะทิ้งไว้ในวันพรุ่งนี้ ว่าคุณเหนื่อย ว่าคุณสมควรที่จะพักผ่อน ในขณะที่ความเป็นจริงสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำลายตัวเองจากเวอร์ชั่นของตัวเองที่มักจะพูดว่าวันนี้ไม่ได้ คุณเคยจับตัวเองได้กี่ครั้งที่ให้เหตุผลกับการหยุดนิ่งของคุณด้วยวลีเช่น อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้แย่ลง หรือมีคนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่ามาก แต่ให้ฉันบอกคุณอย่างหนึ่ง การเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ข้างหลังไม่นำคุณไปข้างหน้า หากคุณต้องการเติบโตอย่างแท้จริง คุณต้องหยุดมองไปด้านข้าง และเริ่มมองเข้าไปข้างใน ฉันจำการสนทนาที่ฉันเคยคุยกับแอนดรูว์ คาร์เนกีผู้ชายที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น ฉันถามเขาว่าอะไรที่ขัดขวางความสำเร็จของผู้ชายฉลาดมากที่สุด เขาตอบโดยไม่ลังเลว่า พวกเขาพอใจเร็วเกินไป เมื่อผลลัพธ์แรกปรากฏ พวกเขาจะหยุดสร้างรากฐานบนพื้นดินที่ไม่ลึก วลีนี้กระทบฉันเหมือนหมัดที่ท้อง ตัวคุณเองหยุดไปกี่ครั้งเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่ามันดีพอแล้ว แต่ดูสิ ดีพอคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสิ่งพิเศษ และคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะเลือกลงมือผิด พวกเขาล้มเหลวเพราะหยุดเติบโต หยุดนิ่ง รู้สึกสบายเกินไปกับสิ่งเล็กน้อย คุณเคยสังเกตไหมว่ามนุษย์ชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์ที่คาดเดาได้ มากกว่าเสี่ยงกับความเจ็บปวดที่ไม่รู้จัก นั่นคือเหตุผลที่หลายคนยังคงอยู่ในงานที่พวกเขาเกลียด ในความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า ในกิจวัตรที่ไม่ได้ปลุกอะไรอีกต่อไป เพราะการเปลี่ยนแปลงเจ็บปวด แต่การหยุดนิ่งฆ่า การศึกษาทางจิตวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่า สมองชอบความเจ็บปวดที่คุ้นเคย มากกว่าความเสี่ยงของสิ่งใหม่ มันสร้างเส้นทางประสาท เส้นทางอัตโนมัติ รูปแบบที่ซ้ำๆซึ่งไม่ต้องใช้พลังงาน นั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความพยายาม นั่นคือเหตุผลที่คุณจะต่อสู้กับตัวเองในวันแรกๆ สิ่งเก่าจะตะโกน จะขอร้องให้คุณอยู่ที่เดิม จะสัญญาสันติภาพ จะบอกว่ายังไม่ถึงเวลา แต่รู้สิ่งนี้มันไม่ใช่สันติภาพ มันคือการระงับความรู้สึก คุณจำช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของคุณได้ไหม ที่คุณเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจอย่างมาก แต่กลับออกมาจากที่นั่นใหญ่ขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และตระหนักถึงสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น พวกเราทุกคนมีเพราะในความเจ็บปวด เราเกิดใหม่ เมื่อคุณโยนตัวเองเข้าไปในความไม่สบายใจ คุณจะค้นพบความแข็งแกร่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณมี มันเหมือนเหล็กที่ถูกตีในกองไฟ ไม่มีใครสร้างอุปนิสัย วินัย หรือความกล้าหาญในเงาแห่งความสบาย คุณธรรมเหล่านี้เกิดในความโกลาหล ในขีดจำกัด เมื่อทุกสิ่งในตัวคุณต้องการที่จะหยุด แต่ถึงงั้น คุณก็ก้าวไปอีกหนึ่งก้าว และนั่นคือตอนที่ตัวคุณใหม่เริ่มปรากฏขึ้น ฉันเคยเห็นชายฉลาดหลงทางในกิจวัตรที่ธรรมดา ชายที่มีเครื่องมือทั้งหมดในการสร้างจักรวรรดิ แต่พอใจกับความมั่นคงกับโอเค ชอบที่จะทำซ้ำนิสัยเดิม เล่าเรื่องเดิม
อ้อมตัวมาเป็นเพื่อนร่วมทางด้วย คนกี่คนที่ยังอยู่รอบตัวคุณ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเพิ่มคุณค่า แต่เป็นเพราะพวกเขารั้งคุณไว้ในที่ที่คุณอยู่ บางครั้งพวกเขาเป็นคนดี ครอบครัว เพื่อนเก่า แต่พวกเขาเป็นตัวแทนของตัวคุณเก่า คนที่เสริมสร้างแนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเสี่ยง การต้องการมากขึ้นนั้นหยิ่ง การเติบโตมากเกินไปจะทำให้คุณห่างเหินจากพวกเขา โดยไม่รู้ตัว และคุณเพื่อที่จะไม่ทำให้ใครผิดหวัง คุณก็อยู่ต่อ แต่คุณไม่ได้มาในโลกนี้เพื่อที่จะได้รับการยอมรับ คุณมาเพื่อที่จะสมบูรณ์ และมีเพียงคนที่กล้าที่จะทำลายสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับเขาอีกต่อไปเท่านั้นที่จะสมบูรณ์ หากวันนี้คุณรู้สึกอึดอัดในอก ความไม่พอใจที่คุณอธิบายไม่ได้ นั่นคือตัวคุณใหม่ที่พยายามจะเกิด นั่นคือตัวคุณที่ดีที่สุดที่ขอร้องให้คุณออกจากรังใหม่นี้ แต่เขาจะไม่ตะโกน เขาจะรอให้คุณเลือกเขา และการเลือกนี้ต้องเสียสละ เสียสละเวลา เสียสละพื้นที่สบาย เสียสละนิสัยเก่าๆ เสียสละการปล่อยมือจากสิ่งที่ดี เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะการเติบโตไม่เคยเกิดขึ้นตรงกลาง มันเกิดขึ้นที่ขอบ ที่ขีดจำกัด ที่ความไม่สบายใจ และคุณต้องไปที่นั่น คุณต้องวางเท้าในสิ่งที่ไม่รู้จัก ไม่ใช่ทีละเล็กละน้อย ไม่ใช่เมื่อไหร่ที่ทำได้ แต่ตอนนี้ เพราะยิ่งคุณเลื่อนออกไปมากเท่าไหร่ คุณเก่าก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น และคุณเก่าก็ฉลาด เขาจะใช้ตรรกะเพื่อทำลายคุณ เขาจะบอกว่ามันสมเหตุสมผลที่จะรอ เขาจะสวมบทเป็นความรอบคอบ แต่อย่าหลงกล เขากำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เวอร์ชั่นใหม่ของคุณจะถือกำเนิดขึ้น เมื่อเวอร์ชั่นเก่าตาย และความตายนี้เป็นไปโดยสมัครใจ คุณต้องตัดสินใจ ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเสนอความท้าทายที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ในช่วง 7 วันข้างหน้า เลือกความไม่สะดวกสบายวันละอย่าง ความไม่สะดวกสบาย สิ่งที่คุณหลีกเลี่ยง อาจเป็นการตื่นนอนในเวลาที่คุณมักจะเลื่อนออกไป อาจเป็นการเริ่มโครงการที่คุณเลื่อนออกไปเป็นเดือนๆ อาจเป็นการพูดว่าไม่กับสิ่งที่ดูดคุณออกไป อะไรก็ได้ ตราบใดที่มันทำให้คุณออกจากแกนที่คุ้นเคย ในตอนท้ายของ 7 วันนั้น คุณจะยังไม่ใช่คนอื่น แต่คุณจะมีสิ่งที่ประเมินค่ามิได้ คือข้อพิสูจน์ว่าคุณสามารถพูดว่าไม่ กับเวอร์ชั่นที่กักขังคุณ และนั่นคือก้าวแรกของอิสรภาพ ความสะดวกสบายคือคนโกหกที่เย้ายวน แต่ความเจ็บปวดที่นำทางอย่างดี คือผู้ปลดปล่อยที่เงียบงัน และชีวิตใหม่ของคุณเริ่มต้นตรงจุดที่คุณปฏิเสธที่จะสบายต่อไป คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้ว่าคุณจะพยายามเปลี่ยนแปลง คุณก็มักจะกลับไปสู่นิสัยเก่า แทบจะไม่รู้ตัวเลย เหมือนมีพลังที่มองไม่เห็น ดึงคุณกลับไปยังจุดเดิมที่คุณเริ่มต้น พลังนี้มีชื่อว่า รูปแบบ และตราบใดที่คุณไม่ทำลายมัน คุณก็ยังคงเป็นเวอร์ชันที่รีไซเคิลของสิ่งที่คุณเคยเป็นมา รูปแบบเหล่านี้แอบแฝง พวกเขาไม่ได้ตะโกน พวกเขาพูดกระซิบ พวกเขาอยู่ในตัวเลือกเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ในวิธีที่คุณตื่น ในวิธีที่คุณตอบสนองต่อความเครียด ในชนิดของความคิดที่ปรากฏขึ้นเมื่อคุณล้มเหลว พวกเขาอยู่ในโหมดอัตโนมัติที่คุณมองหาการเบี่ยงเบน หลีกเลี่ยงการสนทนาที่ยากลำบาก เลื่อนการตัดสินใจ การทำซ้ำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้คือสิ่งที่สร้างตัวตนของคุณ และเป็นเพราะมันเล็ก มันเงียบ และทำซ้ำ มันจึงทรงพลังมาก คุณไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณฝันที่จะเป็น คุณคือสิ่งที่คุณทำซ้ำๆ โดยไม่คิดอะไรเลย ความเชื่อมากมายที่คุณมีในวันนี้ เกี่ยวกับตัวคุณ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับความสำเร็จ เกี่ยวกับการมีคุณค่า ไม่ได้ถูกเลือกโดยคุณ มันถูกติดตั้งเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยสมาชิกในครอบครัว โดยโรงเรียน โดยประสบการณ์ในอดีต โดยความกลัวที่คุณไม่เคยหยุดที่จะตั้งคำถาม และโปรแกรมเหล่านั้นก็ยังคงทำงานอยู่จนถึงตอนนี้ แม้ว่าคุณจะบอกว่าต้องการเปลี่ยนแปลง นั่นคือเหตุที่คนจำนวนมากเริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจและไม่รักษา เพราะพวกเขากำลังพยายามสร้างชะตาชีวิตใหม่ บนรากฐานเก่าที่ไม่เสถียร และรูปแบบเก่าชนะเสมอ มันเร็วกว่า มีประสิทธิภาพกว่า โดยสัญชาตญาณสมองของมนุษย์พยายามประหยัดพลังงาน เขาทำให้พฤติกรรมเป็นอัตโนมัติ เขาเดินตามเส้นทางที่คุ้นเคยแล้ว และหากเส้นทางเหล่านั้นเป็นการทำลายตัวเอง การผัดวันประกันพรุ่ง หรือการหลบหนี
นั่นหน้ากับสิ่งนั้น ฉันก็จะทำลายตัวเองต่อไป แม้จะมีทั้งหมดความรู้ แม้จะมีโอกาสทั้งหมด นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องมองชีวิตของคุณด้วยความซื่อสัตย์อย่างโหดร้าย โดยไม่มีเครื่องประดับ โดยไม่มีข้อแก้ตัว ที่ไหนในวันของคุณที่คุณกำลังทรยศคนที่คุณบอกว่าอยากจะเป็น การสนทนาอะไรที่คุณหลีกเลี่ยง งานอะไรที่คุณผลักดัน การตัดสินใจอะไรที่คุณเลื่อนออกไป ภายใต้การปลอมตัวของความสมบูรณ์แบบ ของไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม หรือฉันเป็นแบบนี้ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้สุ่ม พวกเขาเป็นรูปแบบ และรูปแบบไม่สามารถหักได้ด้วยความตั้งใจ พวกเขาหักด้วยการขัดจังหวะ คุณต้องขัดจังหวะวงจร และยิ่งคุณทำเช่นนั้นมากเท่าไหร่ รูปแบบเก่าก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น มันเป็นวิทยาศาสตร์ ประสาทวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ว่าสมองสามารถปรับโครงสร้างใหม่ได้ ทุกครั้งที่คุณเลือกการตอบสนองใหม่ คุณกำลังออกแบบจิตใจของคุณใหม่ ทุกทางเลือกที่ขัดต่อพฤติกรรมเก่าของคุณ คือค้อนทุบกำแพงคุกที่คุณสร้างขึ้นเอง แต่ที่นี่คือรายละเอียดที่แทบจะไม่มีใครบอกคุณ รูปแบบเก่าจะต่อต้าน เขาจะต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เขาจะปลอมตัวเป็นความเห็นล้า ตรรกะ รอบคอบ เขาจะโน้มน้าวให้คุณว่ามันโอเคที่จะกลับมา แค่วันดี และถ้าคุณยอมแพ้ เขาจะแข็งแกร่งขึ้น เขาจะจัดระเบียบใหม่ เขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น นั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ คุณไม่ได้เจรจาต่อรองกับรูปแบบเก่า คุณทำลายมัน โดยไม่มีข้อแก้ตัว โดยไม่เลื่อนออกไป และสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว มันเกิดขึ้นทุกวัน คุณต้องเลือกทุกวัน รูปแบบของเวอร์ชั่นใหม่ของคุณ และหากคุณต้องการวิธีปฏิบัติเพื่อเริ่มต้น สังเกต 30 นาทีแรกของเช้าของคุณ เพราะพวกเขามักจะสะท้อนรูปแบบอื่น ๆ ทั้งหมดของวัน คุณตื่นแล้วหยิบโทรศัพท์หรือไม่ คุณกำลังหล่อเลี้ยงการเบี่ยงเบนอยู่แล้ว ตื่นสายหรือไม่ คุณกำลังเสริมสร้างความไม่เป็นระเบียบอยู่แล้ว ข้ามกาแฟ หรือการวางแผนหรือไม่ คุณกำลังจัดลำดับความสำคัญของการด้นสด ลองจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงเพียงสิ่งนั้น และทำซ้ำการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์ คุณเห็นความแข็งแกร่งที่สิ่งนั้นมีหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ต้องสม่ำเสมอ ความลับของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่แรงจูงใจชั่วขณะ แต่อยู่ที่การดำเนินการซ้ำๆ ในตอนแรกมันอึดอัด ดูเหมือนของปลอม เงอะงะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ ไหลลื่น และเมื่อคุณคาดหวังน้อยที่สุด คุณจะไม่พยายามที่จะเป็นคนที่ดีกว่าอีกต่อไป คุณจะเป็นเท่านั้น และถ้าสิ่งนั้นไม่เพียงพอ ให้คิดถึงสิ่งต่อไปนี้ ทุกครั้งที่คุณทำซ้ำรูปแบบเก่า คุณกำลังทรยศอนาคตที่คุณบอกว่าอยากจะมี แต่ทุกครั้งที่คุณทำลายวงจรนั้น แม้เพียงชั่วขณะ คุณกำลังลงคะแนนให้ตัวตนใหม่ของคุณ ทุกทางเลือกเล็กๆ น้อยๆ คือการลงคะแนน และผลรวมของการลงคะแนนเหล่านั้นกำหนดว่าคุณคือใคร หากคุณรู้สึกติดอยู่ ไม่ใช่เพราะขาดความแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะคุณกำลังทำซ้ำ และคุณสามารถทำลายวงจรนั้นได้ในวันนี้ ไม่ใช่ด้วยคำสัญญา แต่ด้วยการตัดสินใจง่าย ๆ ฉันจะไม่หล่อเลี้ยงรูปแบบเก่านี้อีกต่อไป และเมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นรูปแบบใหม่ของคุณ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ คุณเคยสังเกตไหมว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะถอยเมื่อสิ่งต่างๆ เริ่มผิดพลาด คุณมักจะหาข้อแก้ตัวที่สวยงามที่จะไม่ทำต่อไปได้อย่างไร เพราะโดยพื้นฐานคุณมักจะปล่อยให้เส้นทางหลบหนีเปิดอยู่ Plan B ถ้าไม่ได้ผล ไม่เป็นไร ฉันจะกลับไปในสิ่งที่ฉันรู้อยู่แล้ว ความปลอดภัยนั้นซึ่งดูเหมือนฉลาด แท้จริงแล้วคือยาพิษที่บั่นทอนการตัดสินใจของคุณ เพราะตราบใดที่คุณรู้ว่าคุณสามารถหันหลังกลับได้ คุณจะไม่มีวันยอมจำนนอย่างเต็มที่ คุณจะไม่มีวันดำดิ่งลงไปอย่างเข้มข้น เหมือนกับคนที่กำลังเล่นทุกสิ่งที่เขามี นั่นคือสิ่งที่แยกคนที่เปลี่ยนไปจริง ๆ ออกจากคนที่อยู่กลางทาง ผู้ที่เปลี่ยน เผาสะพาน พวกเขาปิดเส้นทางหลบหนี พวกเขาเลือกเส้นทางใหม่ ราวกับว่ามันเป็นเส้นทางเดียว แม้จะสั่นคลัวด้วยความกลัว เพราะพวกเขารู้ว่ามีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่พวกเขาจะให้สิ่งที่ดีที่สุดได้ ฉันเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ เป็นเวลาหลายปี ที่เขียนเกี่ยวกับความสำเร็จ วินัย และจุดประสงค์ ฉันตระหนักว่าในตัวฉันยังมีพื้นที่ซ่อนเร้นที่ฉันสงวนไว้ เป็นมุมแห่งหนึ่งของจิตใจที่บอกว่า ถ้าไม่มีอะไรได้ผล คุณ
บางทิ้งแล้ว และนั่นคือตอนที่ฉันตัดสินใจที่จะเผาสะพาน ฉันหยุดเขียน โดยหวังว่าจะได้รับการตรวจสอบความถูกต้อง ฉันเริ่มเขียน เพราะนั่นคือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่มีตัวตนอื่นอีกต่อไป ไม่มี บางที ไม่มีแผน B นี่คือถนน และฉันจะเดินไปตามถนนสายนี้ แม้จะอยู่คนเดียว แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แม้จะต้องใช้เวลานาน คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าคุณพลาดโอกาสไปกี่ครั้ง เพราะคุณรักษาสิทธิ์ในการกลับมา คุณเริ่มทำสิ่งสำคัญไปกี่ครั้ง แต่เปิดช่องโหว่เล็กๆ น้อยๆ เพื่อยอมแพ้เมื่อความไม่สบายใจปรากฏขึ้น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความไม่สบายใจ อยู่ที่ข้อเท็จจริงที่ว่าคุณไม่ได้ป้องกันตัวเองจากมัน เพราะดูสิ เมื่อทางออกเดียวคือไปข้างหน้า สมองของคุณจะจัดระเบียบทรัพยากรทั้งหมดที่คุณไม่รู้ว่าคุณมี เขาหยุดมุ่งเน้นไปที่วิธีการหลบหนี และเริ่มมองหาวิธีที่จะชนะ และวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์สิ่งนี้แล้ว การศึกษาแสดงให้เห็นว่า เมื่อบุคคลมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการตัดสินใจ สมองของพวกเขาจะเปิดใช้งานกลไกที่แตกต่างจากที่ใช้เมื่อการตัดสินใจยังไม่แน่นอน พวกเขาเข้าถึงส่วนที่ลึกกว่าของแรงจูงใจ ความคิดสร้างสรรค์ ความยืดหยุ่น มันเหมือนกับว่ามันบอกว่า ตอนนี้เราไม่มีที่ให้หนีแล้ว มาให้ทุกอย่างกันเถอะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอย่างนั้น คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนรั้ว พวกเขาบอกว่าพวกเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขายังคงรักษารายชื่อผู้ติดต่อเก่าไว้ พวกเขาบอกว่าจะเป็นผู้ประกอบการ แต่พวกเขายังคงรักษาเรซูเม่ที่เป็นปัจจุบัน พวกเขาบอกว่าจะเปลี่ยนชีวิต แต่พวกเขายังคงรักษานิสัยเดิม สถานที่เดิม ข้อแก้ตัวเดิม และนี่คือความจริงที่ยากที่จะกลืนกิน ตราบใดที่คุณยังคงอนุญาตให้ตัวเองกลับไป คุณก็จะทำ ตราบใดที่คุณยังคงอยู่ร่วมกับตัวตนเก่าของคุณ คุณจะไม่สามารถสวมตัวใหม่ได้ ตัวคุณที่ดีที่สุดมีอยู่แล้ว แต่มันอยู่อีกด้านหนึ่งของสะพาน และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น คุณต้องมีความกล้าที่จะเผามันทิ้ง นี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบ มันคือการกระทำ คุณกำลังยกเว้นสิ่งที่ดึงคุณกลับไป คุณกำลังสวมบทบาทเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นวันนี้ คุณกำลังทำตัวเหมือนกับว่า คุณประสบความสำเร็จ มีวินัย และมีความมั่นใจแล้ว แม้ว่ามันจะดูฝืนๆ แม้ว่าใครจะไม่เชื่ออีกต่อไป เพราะเมื่อคุณประพฤติตัวเหมือนรุ่นใหม่นี้ คุณจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังโลก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ไปยังสมองของคุณเอง ว่าคุณได้ตัดสินใจแล้ว คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณทำเช่นนั้น ผู้คนเริ่มปฏิบัติต่อคุณแตกต่างออกไป โอกาสที่เคยดูเหมือนอยู่ห่างไกล เริ่มปรากฏขึ้น พลังงานของคุณเปลี่ยนไป การรับรู้ของคุณเปลี่ยนไป เพราะจู่ๆคุณก็ไม่ได้พยายามอีกต่อไป คุณเป็น นี่ทำให้ผมนึกถึงบุคคลที่รู้จักกันดีในสมัยของผม นิโคลา เทสลา หนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดที่โลกเคยรู้จัก เทสลาถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในสิ่งที่เขาทำ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ตามความคิดเห็นของผู้อื่น เขาใช้ชีวิตราวกับว่าอนาคตที่เขาเห็นในใจมีอยู่แล้ว และด้วยเหตุนี้แม้จะไม่มีการยอมรับที่สมควรได้รับในชีวิต เขาก็ทิ้งมรดกที่หล่อเลี้ยงโลกสมัยใหม่จนถึงทุกวันนี้ เทสลาไม่ได้ออกจากเส้นทางหลบหนี เขาใช้ชีวิตราวกับว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสร้าง และนั่นคือสิ่งที่คุณขาดอยู่ คือการใช้ชีวิตราวกับว่าความสำเร็จของคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว คุณไม่ต้องการความแน่นอนมากกว่านี้ คุณต้องการการยอมจำนนมากกว่า วันนี้หากคุณต้องการก้าวไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาด ให้เริ่มต้นด้วยการระบุว่า คุณยังคงรักษาเส้นทางหลบหนีใดไว้ ข้อแก้ตัวอะไรที่คุณยังคงหล่อเลี้ยง บางทีอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่ในตัวคุณ และจากนั้นเลือกหนึ่งในนั้น และกำจัดมัน ไม่ใช่พรุ่งนี้ ตอนนี้ ลบแผน B ทำให้ตัวเองชัดเจนว่า ตัวเลือกเดียวคือการกลายเป็นคนที่คุณเกิดมาเป็น คุณอาจไม่มีอำนาจควบคุมทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณมีอำนาจควบคุมทั้งหมดในสิ่งที่คุณอดทนในตัวเอง และสิ่งที่คุณอดทน สร้างหรือทำลายชะตาคมของคุณ แต่งตัวเหมือนรุ่นที่ดีที่สุดของคุณ พูดเหมือนเธอ เดินเหมือนเธอ ตัดสินใจเหมือนเธอ แม้ว่าโลกจะยังไม่รับรู้ เพราะโลกเชื่อเฉพาะคนที่เชื่อในตัวเองก่อนเท่านั้น และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะตระหนักว่าสะพานที่คุณเผาไป คือสิ่งที่ขัดขวางคุณไม่ให้บิน สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดหลายปีก็คือ ไม่มีใครจะมาช่วยคุณ คุณเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวในการพัฒนาของตนเอง และแต่ละวันใหม่คือโอกาสที่จะทิ้งเวอร์ชั่นเก่าของคุณไว้เบื้องหลัง